วันนี้เราจะพาไปทานอาหารทะเลกันที่หาดเจ้าสำราญ เพชรบุรี ชื่อร้านเอกซีฟู๊ด ร้านอยู่ติดทะเลเลยนะคะ จานแรกเราสั่งส้มตำไทยมาค่ะ รสชาติเผ็ดเปรี้ยวใช้ได้เลยค่ะ ต้มยำโป๊ะแตก แซ่บๆ สดคล่องคอ อร่อยไหมย่า จานนี้หอยแครงลวกค่ะ ลวกมากำลังดีค่ะ ไม่สุกเกินไป แล้วก็น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดแซ่บอยู่ค่ะ ปลาอินทรีราดน้ำปลา ปลาสดดีนะคะ น้ำปลาที่ปรุงมาก็รสชาติกำลังดีเค็มๆออกหวานๆนิดๆ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ อร่อยค่ะ อันนี้เป็นข้าวผัดปูจานเล็กนะคะ คือไซส์จานเขาน่ะเล็กจริงๆ แต่ปริมาณที่ให้มาไม่น้อยนะ แน่นๆจาน ปลาหมึกย่างค่ะ อันนี้เป็นจานกลางนะคะ ปลาหมึกก็สดดีค่ะ เด้งๆ หม้อนี้ต้มยำโป๊ะแตก เครื่องซีฟู้ดให้มาแน่นๆหม้อนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติดีเลยค่ะ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ หวานนิดๆ อันนี้เป็นกุ้งทะเลเผาค่ะ กุ้งทะเลก็ไซส์ไม่ได้เป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์กลางๆ กำลังกินเนื้อกรอบๆให้ดูวิวทะเลที่ติดกับร้าน นั่งเล่นทรายเล่นน้ำกันได้เลย
เล่นเลยลูกเออนั่งเล่นย่าจอยอยู่เนี่ย ลงไปอีกหน่อยก็ได้ลูกเออลงไปนิดก็ได้ย่าจอยยืนรออยู่
เดี๋ยวก้อนหิน
มีปูไหม มีปูไหม
บิลค่าเสียหายของวันนี้ค่ะ